ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามรับชม นี่เฮาก็เข้าป่านะเข้ากับตาพานกองครับตาพานสมุนไพรพอแตงโมสี่คนนะคะไปเที่ยวนี่ แตงโมกับมุกเพิ่นก็บ่ได้ไปนำทีมงานเฮากะ สี่คนไปมื้อนี้ ตาพานสมุนไพรเพิ่นก็ได้เย็น ได้งูชวี อ่า ผักขะเม็ก หากระโป้งพอดีกินห้าเอาไปกินกับแจ่ว พอขาไปเฮายังพทันมีแนวกินนะ เฮาก็ซึ่งเก็บมากระบกไปเชื่อกับ
หาเยอะครับ
สะพานสมุนไพรเพิ่นเก็บมากระบก เก็บเชือกคองเลยเพราะว่าบ่มีบ่อนใส่ เก็บไปเชือกกับตอนแรง มาพักกินข้าว
โอ้โห ค่อย
กินข้าวแล้วเฮาก็สิไปต่อ
ยามนี้แล้วเตอร์พวกเข้ามาพี่
จนตะพานมีกระดังไฟ เอามาฮอดกะ มันมาทันได้ไปหากินเพิ่งกินเอามาแต่เฮิน
มากูตีเอาภาวะของกินมาแต่เฮือน
ก็มีมาแตง อ่ะเพิ่งกินมาแต่เฮินเลยแตงผัก เอาทันได้ไปหาเด้หากะมาฮอด
มึงหาปลาเขาใหญ่ไว้มือหาชักปลา หลานบ่ คือใหญ่ขักปลาโข
เอาละให้ต้มตัวหนึ่งนี่ละ
เพิ่งมันเนี่ยไปได้ไหนมาเลย
นี่กับพักขเมกเอามาเก็บมานำทาง
ไปที่นี่
เนี่ยพอแตงโมมันก็จีงู งูสิงเอามานำทาง
ไปโง่สิบพันโล ต่ำกว่าที่นี่ ถือว่าวันสี่ห้าพัน
อืมนั่นนะถูกไหม น้ำฮ้อนคือมันฮ้อนเลย
นี่นะพอแตงโมมันก็โคเย็น
มันฮ้อน
โคงูต้มที่ต้มชา เย็นก็ต้มซุปแล้วพอแตงโมเพิ่นก็จะมาชา ว่า ชางูสิง กับผัก มาแตก ขมิก
นี่คือแตงเขากินกับนี่
พร้อมกันทุกคนชาเย็น หยก เนาะ
อืมพอก่อนครับอันนี้
อืมถึงบ่ฮะ
แล้วก็มากินข้าวนะบัดนี้ต้มสวา
ถ้านี้พอดีกินประกาศ
อืม
ง่ายลายแค่
เฮ็ดเนาะ
จะกินอืมเฮ็ด กินกับลาบคักไปจำ
ยังเจ็บๆอยู่ได้นานเลย
แซ่บเนาะ
อืมครับ
นี่นะหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิได้ย้ายบ่อน ส่วนตาพานสมุนไพรเพิ่นก็ไปเชื่อกับ ตาพานกองก็เพิ่นไปลัดแรง
หาที่กลับเพิ่น
นี่นะเฮาก็มาฮอดบ่อนอยู่บ่อนเช้าแล้วนะพอแตงโมเพิ่นก็กลางแพยาง นี่นะมาฮอดบ่อนก็ค่ำพอดีห้าโมง ก็เริ่มมืดละ แล้วเฮาก็สิมาหาพื้น หาพื้นมือดังไผ่นึ่งเขามือเช้าพอมันก็ค้ำเลยเห็นหู ไอ้มือดังมือแรกน้ำลายทิ้งไผ่น้ำหนาว กระดอกนี่ล่ะ นี่ก็พื้นที่เฮาหามาได้ เฮาจะไว้ดังไผ่นึ่งข้าวมื้อเช้า แล้วเฮาก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในนะเพราะว่ามันค่ำละ ขอบมกขอบใจพี่ตามรับชมคลิปหน้าพอกันใหม่